คุณหนูช้าหน่อยเจ้าค่ะ คุณหนูมีกลิ่นแปลกๆนะเจ้าคะ ท่านถอยออกมาดีกว่า เกรงว่ากลิ่นเหม็นจะติดตัวท่าน น้องจะไปไหนมาหรือ ทำไมถึงได้มีกลิ่นติดตัวมาล่ะ เซียวเอ๋อไม่ใช่พี่บอกเจ้าแล้วหรือว่าเจ้าเป็นหญิงสาวในจวนตระกูลซูของเรา ความคิดจิตใจควรอยู่ในทำนองคลองธรรม ดีกว่าทำตัวไร้สาระตลอดทั้งวัน ไปที่ค่ายผู้ลี้ภัยน่ะ จมูกของท่านพี่นี่ดีจริงๆเลย ลองมาดมอีกทีสิ กลิ่นนี้คือกลิ่นอะไร อ้าวแหละ ท่านพี่ไม่ชอบกลิ่นของเซียวเอ๋อหรือเจ้าคะ ที่จริงแล้วเซียวเอ๋อก็ไม่ชอบกลิ่นนี้สักเท่าไหร่ แต่ก็คิดว่าตัวเองสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้เซียวเอ๋อก็รู้สึกว่าไม่ว่าอะไรก็สามารถเอาชนะได้ คุณหนูรองจิตใจงดงามจริงๆ ใช่ๆ ที่แท้น้องก็ไปทำเรื่องดีๆมานี่เอง ท่านพี่รังเกียจน้องคิดว่าร่างกายน้องไม่สะอาดหรือเจ้าคะ ไม่ใช่แบบนั้น ดีจริงเจ้าค่ะ น้องรู้อยู่แล้วว่าท่านพี่ต้องไม่รังเกียจน้อง มือนี้ไปจับอึของเด็กน้อย มาเหมือนว่าจะลืมเช็ดซะแล้ว สู้ๆนางตัวดี ข้าอยากจะอ้วก ท่านพี่เป็นอะไรไปเจ้าคะ คุณหนู พูดความจริงมา เจ้าทำอะไรกับเย่เอ๋อกันแน่ ลูกเพิ่งบอกท่านพี่เกี่ยวกับเรื่องที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นระหว่างการบรรเทาภัยพิบัติเจ้าค่ะ พูดจาเหลวไหลวันนี้ หากข้าไม่ให้บทเรียนเจ้า นับวันเจ้าจะต้องคิด ต้องไม่มีความคิดมากขึ้นเรื่อยๆแน่ๆ ลูกคุยกับท่านพี่เกี่ยวกับเรื่องที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นระหว่างการบรรเทาภัยพิบัติจริงๆนะเจ้าคะ มาจับตัวนาง นี่ วันนี้ข้าจะสอนกฎของบ้านให้กับเจ้า ผู้หญิงคุณหนูไม่ได้ทำอะไรผิดนะเจ้าคะ ท่านจะตีคุณหนูไม่ได้นะเจ้าคะ เอานางตัวดีนี่ออกไป คุณหนู อ้าคิดจะตีข้าหรือฝันไปเถอะ ท่านพ่อช่วยลูกด้วย ท่านแม่จะตีเซียวเอ๋อ ไปจับนางมา อ้าไปจับนาง หายไปไหนน่ะ เจ้าไปหาที่สวนผีเสื้อข้าจะไปหาทางนั้น คืนนี้นายท่านมีธุระไม่กลับจวนไม่มีทางช่วยนางได้หรอก มิน่าล่ะ จู่ๆยายแม่มดเฒ่านี้ถึงได้เผยโฉมหน้าออกมา คืนนี้ตาลุงนั่นไม่กลับมาฉันต้องนั่งอยู่บนต้นไม้ทั้งคืนเลยงั้นเหรอ ทางนั้นหาไม่เจอเลย ทางนั้นหาเจอหรือไม่ เหมือนผีจริงๆแป๊บเดียวก็หายไปในพริบตา ฮูหยินสั่งกำชับแล้วว่าวันนี้จะใช้ข้อแก้ตัวอะไรก็ต้องสั่งสอนนางให้ได้ ทางที่ดีคือทำลายใบหน้านางซะ นางคิดจริงๆหรือว่าจะบินเป็นหงส์คู่ควรกับรุ่ยอ๋องได้ อย่างที่ใครๆก็รู้ว่ายิ่งบินอยู่สูงร่วงลงมาก็ยิ่งเจ็บ ผู้หญิงจะยอมให้นางมีฐานะเท่าเทียมกับคุณหนูใหญ่ได้เช่นไร ไม่ต้องกังวลอีกเดี๋ยวจับตัวนางได้ข้าจะข่วนหน้านาง ดูสิว่าหน้านางเป็นเช่นนี้แล้วจะดึงดูดชายอื่นได้อย่างไร อยากข่วนหน้าฉันเหรอ ยายแม่มดเฒ่านี่บ้าไปแล้วหรือไง ผู้หญิงหาไม่พบเลยเจ้าค่ะ ท่านว่าคุณหนูรองหนีออกไปนอกจวนอีกหรือไม่เจ้าคะ นางมีชื่อเสียงที่ดี พวกเจ้าคิดว่านางจะยอมหนีออกไปหรือ ท่านแม่ หากเราทำร้ายนางโดยตรง ท่านพ่อจะโกรธหรือไม่เจ้าคะ ปัญหาอะไรหรือ ท่านอ๋องเหมือนว่าคุณหนูรองจะมีปัญหาครับ คุณหนูรองทำให้คุณหนูใหญ่ตกใจจนเป็นลม ผู้หญิงซูตั้งใจจะตีนาง ตอนนี้คุณหนูรองซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ครับ อัครมหาเสนาบดีซูออกไปทำธุระข้างนอก คุณหนูใหญ่ก็ตกใจจะเป็นลม ช่างเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆ คุณหนู อ้า เจ้านี้ชอบซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้จริงๆนะ ทำไมเจ้าอยู่ที่นี่ มาช่วยเจ้ายังไงล่ะ ไม่ได้บาดเจ็บใช่หรือไม่ บรรยากาศตอนนี้ทำไมถึงแปลกๆนะ องค์ชายรุ่ยอ๋องท่านว่างมากหรือไง หมายความว่าอะไร ไม่มีอะไรหรอก แค่มาช่วยข้าส่งคนมาก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องลงมือทำด้วยตัวเองหรอก ความหมายของเจ้าคือให้ข้าส่งผู้ชายอื่นมาโอบเอวเจ้างั้นหรือ ความหมายของข้าคือคนอื่นไม่ใช้กลโกงมารังแกคน เจ้าบอกว่าข้าใช้กลโกงมารังแกคน ข้าไม่ได้ใช้กลโกงมารังแกคนนี้ไม่ไร้เหตุผลเกินไปหรือ อ้าย เฟิ่นหลินหลาน เจ้านี่ใช้กลโกง ทางนั้นมีการเคลื่อนไหว ไปดูกันเถอะ เจ้าอยากให้ข้าไปหรือไม่ ไม่ให้ไป ทำไมล่ะ เจ้าอยากอยู่กับคนที่ใช้กลโกงหรือ เจ้ามาเพื่อช่วยข้าไม่ใช่หรือ เป็นคนดีให้ถึงที่สุดสิ จะเลิกล้มกลางคันได้ยังไงล่ะ ไม่มีเหตุผลที่จะยกเลิกกลางคัน เบือนจะอยู่ทางนี้ จบกันจบกัน พวกนั้นมาแล้ว อยากให้ข้าช่วยเจ้าหรือไม่ อืม เจ้าจูบข้าสิ แล้วข้าจะช่วยเจ้า เจ้าอย่าเอาเปรียบกันสิ ถ้าเจ้าไม่ช่วยข้า เจ้าก็ไปไม่ได้นะ คุณหนูรองไม่สนใจชื่อเสียงของตัวเองเลยสินะ ข้าไม่มีชื่อเสียง เจ้าก็อย่าคิดจะมีชื่อเสียงเลย ก่อนแน่นๆล่ะ ฮะ จับแน่นๆด้วย ใครน่ะ มีคนบุกรุกจวนอัครมหาเสนาบดี รีบตามไปเร็วเข้า ทำไมเรื่องถึงกลายเป็นแบบนี้ได้ล่ะ จับแน่นๆด้วยล่ะ มีคนบุกรุกจวนท่านอัครมหาเสนาบดี รีบตามเขาไปเร็วเข้า สนุกหรือไม่ ก็ไม่เห็นจะเก่งอะไรเลย ก็เหมือนกับมนุษย์นกมีปีก มนุษย์นก คำแปลกๆนี้คืออะไรกัน จับแน่นๆล่ะ ข้าจะพาเจ้าไปเล่นอะไรที่น่าตื่นเต้น ฮะ อ้าเฟิ่นหลินหลานไอ้คนบ้า ท่านอ๋อง ฮูหยิน ทำไมไม่เดินล่ะ องค์ชายลุยอ๋อง ข้าเป็นหญิงสาวจากตระกูลที่ดีและยังไม่ได้แต่งงาน ท่านพาข้ามาที่จวนตอนกลางคืน คงจะไม่ดีกระมัง ข้าคิดไม่รอบคอบเอง เจ้ากลับไปได้แล้วล่ะ เอ๊ะ ไปเถอะอูอี ทำไมถึงรู้สึกน่ากลัวขนาดนี้ล่ะ เฟิ่นหลินหลาน เฟิ่นหลินหลาน ท่านอ๋องเหมือนว่าข้าน้อยจะได้ยินเสียงแมวเรียกท่านนะครับ คุณหนูซูอยากกลับบ้านไม่ใช่หรือ จะตามข้าไปทำไมล่ะ พี่ชาย เจ้าพาข้ามาที่นี่ ไม่ให้ข้าตามเจ้าแล้วจะให้ข้าตามใครล่ะ ทำตามที่เจ้าต้องการเถอะ บอกไว้ก่อนนะ ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากไป ปัญหาคือข้ามีรูปร่างหน้าตาดี ดังนั้นจึงได้ง่ายต่อการดึงดูดพวกโจรขโมยดอกไม้ ไม่อย่างนั้นเจ้าก็บินไปส่งข้ากลับจวนก็ได้ คนที่อยู่ข้างกายเจ้าคนนี้ข้าก็ไม่เลือกหรอก อ๋อ จริงสิ นี่ไม่นับว่าเจ้าช่วยข้านะ ข้าให้คนของเจ้าไปส่งก็ได้ เพื่อประโยชน์ของเจ้าแล้ว เจ้าลองคิดดูสิ หากเกิดอะไรขึ้นกับข้าระหว่างทาง เจ้าจะไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดีหรือ หากเกิดอะไรขึ้นระหว่างทาง เจ้าจะไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดีหรือ เอ๊ะ เจ้าตามข้าเข้ามาถึงห้องนอน เจ้าคิดจะทำอะไรล่ะ ข้าอยากกลับบ้าน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้เจอคนแล้ว ท่านอ๋องทำตามคำสั่งของท่านแล้วขอรับ ดับไฟทุกดวงในจวนแล้ว เชื่อว่าอีกไม่ช้าคุณหนูรองจะกลับมาขอรับ เฟิ่นหลินหลานจะออกมานะ ไม่ใช่ว่าคุณหนูรองอยากจะกลับบ้านหรือ เฟิ่นหลินหลาน ไฟทุกดวงในจวนเจ้าทำไมถึงดับหมดล่ะ เกิดอะไรขึ้น เร็วๆนี้ ในจวนตอบรับคำเรียกร้องของฮ่องเต้ให้ประหยัดพลังงานและลดการปล่อยมลพิษ ท่านอ๋องเนาะท่านอ๋อง แม้จะพูดโกหกแต่สายตาก็ไม่เปลี่ยนเลย แต่ตอนที่เรามาไฟยังติดอยู่เลยนะ ข้าก็เพิ่งนึกออกนะ เห็นได้ชัดว่าเจ้าตั้งใจ ใช่ ตั้งใจ ไอ้หมอนี่ไร้ยางอายและตรงไปตรงมาจริงๆ พวกเจ้ามันไร้ประโยชน์ ข้าเรียกพวกเจ้าเพื่ออะไรกัน แม้แต่เด็กที่ไร้ประโยชน์ก็ยังจับตัวไม่ได้ ท่านแม่หากคราวนี้นางรอดแล้วกลับมาฟ้องท่านพ่อเราจบเห่แน่ เพราะว่าซูเซียวคนนี้ไง เจ้ากับแม่ถึงถูกท่านพ่อสงสัยจะเกิดอะไรขึ้น หากนางไปฟ้องอีกครั้งล่ะ ตามหาต่อไป แม้จะต้องขุดดินหาก็ต้องหาให้เจอ หากนายท่านถามหาก็บอกว่าคุณหนูรองหายตัวไปอย่างกระทันหัน เจ้าค่ะฮูหยิน เจ้าไปที่ห้องของข้าหยิบเงิน100 ตำลึงไปที่หอเทียนอีเพื่อซื้อหัวซูเซียว ข้าไม่ต้องการให้นางได้เห็นดวงอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ วางใจเถิดเจ้าค่ะ ครั้งนี้ข้าน้อยไม่ยอมให้นางตัวดีนั่นหนีไปได้อีกแล้ว ทำไมรู้สึกเหมือนหัวใจฟองฟูเลยล่ะ หรือว่าผู้ชายคนนี้กำลังจะทำอะไรบางอย่าง สายตาแบบนี้ หรือว่าเขาคิดจะเล่นลูกไม้อะไรกับฉันอีก เจ้าจะทำอะไรน่ะ เจ้ากล้าเด็ดดอกไม้ของข้าหรือ ข้าจะบอกเจ้าให้นะว่าทำไมกุหลาบถึงมีหนามสีแดง เจ้าเวอร์เกินไป บังแสงไฟของข้าหมดแล้ว หะ